ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามองศาจุดห้านะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงเนาะ เขามาทำถนน ออกไม่ได้ รอแป๊บนึง ตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะ มีแดดนิดหน่อยนะคะ โอ้ทางนู้นก็มืดครึ้ม มืดครึ้ม น่าจะมีฝน มายังไงคะนี่ เราจะขับไปทางลัด ใต้อุโมงค์ โอ้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาทำถนนกันเยอะเลย ทำทาง อันนี้จะออกเส้นออกนอกเมืองนะคะเพื่อนๆ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงนะคะ ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วรถก็จะเริ่มเยอะ เดี๋ยวให้ดู ว่าจะเป็นยังไง คลินิกหมอประจำก็จะอยู่นอกเมือง เส้นนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เข้าเขตของ สภาพอากาศไม่โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นเรือนเพาะชำต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลินะ หรือหน้าฟูลิ่ง ตอนหน้าหนาวนี่ ก็คือเพาะต้นกล้าก่อน ควบคุมอุณหภูมิประมาณนั้น ชมวิวนะคะ ชมวิวรอบข้าง อันนี้เป็นชนบทนะคะ คลินิกนี้จะอยู่ตรงชนบทพอดีเลย มารับใบสั่งยานะคะ ที่เยอรมันนี่เราจะไปซื้อยาด้วยตัวเองไม่ได้ เราต้องมีใบสั่งยาจากหมอนะ ถ้าเราเป็นไข้ ยกเว้นพวกยาพาราอะไรเงี้ย ถึงจะซื้อด้วยตัวเองได้ ถ้าเป็นยานอกเหนือจากยาสามัญประจำบ้านก็ต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์นะคะ โดยแพทย์ต้องตรวจร่างกายก่อนว่า เราเป็นไข้อะไร ไข้หวัดใหญ่ ไข้ธรรมดา หรือไข้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้จะเป็นก็ร้านขายไวน์ เป็นบ้านนะคะ โรงงานเล็กขนาดครอบครัว นี่แฟนเขาจะรับใบสั่งยาจากหน้าต่างนะคะ จะไม่เข้าไปข้างใน คนไข้ข้างในก็น่าจะเยอะ เนี่ยค่ะ เราได้ใบสั่งยาแล้วนะ บางทีก็ บางทีก็นึกขำนะ โคโฟต้องการแสงแดด ถ้าไม่มีแสงแดด ภาพออกมาไม่ชัด โอ้ นึกแล้วก็ขำดี โอ้ ตรงนี้ก็วิวสวย ต้นไม้ก็ใบเหี่ยวแห้งหมดเลยนะคะ อยากจะให้ดูตรงนี้ หมอกนะคะเพื่อนๆได้เป็นภาพมัวๆนั่นคือหมอก นี่นี่สาจะให้ดูตรงนี้คาสิโน ตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ จะเป็นบ่อนที่ถูกกฎหมาย อันนี้จะเป็นร้านขายอาหารสัตว์นะคะ จะเน้นไปที่แมวกับหมานะคะ อ่า สาให้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มเริ่มที่จะมีฝนตกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ